English Teacher Teo.
Hi, my cute student, how are you? Welcome back to English with Teacher Teo. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับครูแต้วอีกเช่นเคย ในชั่วโมงภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ครูแต้วจะมาสอนเด็กๆเรื่อง count numbers การนับจำนวนตัวเลขในภาษาอังกฤษ เด็กๆนับกันได้ไหมเอ่ย ถ้ายังนับกันไม่ได้ ไปเรียนกันเลยค่ะ Let's go!
Number one O N E one หนึ่ง Two T W O two สอง Three T H R E E three สาม Four F O U R four สี่ Five F I V E five ห้า Six S I X six หก Seven S E V E N seven เจ็ด Eight E I G H T eight แปด Nine N I N E nine เก้า Ten T E N ten สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นับจำนวนตัวเลขในภาษาอังกฤษกันได้ไหมคะ เรามาทดสอบกันเลยค่ะ
มาทดสอบการนับจำนวนตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษกันเถอะ How many pictures does Teacher Teo have? เด็กๆลองทายกันสิว่ามีภาพกี่จำนวน Good job เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ภาพนี้มีสองจำนวน หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า two
Good job everyone. เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆนับตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว ไปฝึกเขียนและฝึกอ่านกันด้วยนะคะ Take care. See you. Bye bye.